โอ้ย เมื่อยดิ มีใครอยู่บ้านไหมนี่ เงียบเสียบครับแท้ เอา โอ้ย พ่อปูหรอว่ามันมันเงียบครับเงียบแน่เท่สะดอก เป็นยังไงบ้างละ เพื่อนคือสะอาดแต่อ่านครับแท้เพราะเราทำความสะอาดสิลูก
ได้
ทำความสะอาดกัน เปลี่ยนไม้ลายเบิดเลย โอเค
จัดการหมด
กินข้าวหรือยัง
นี่ครับจ้า
กินข้าวแล้วก็ขอยัง
เออเริ่มไปแล้วว่ากินข้าวแลง
พอปูกับกินข้าวด้วยกัน
ย่างไปแล้วก็พอ
ไม่กินข้าวแรงเหมือนกัน หนูกินแล้วบ่
นวด
กินแต่เวียนปูก็กินแต่เวียนด้วยกัน
หน่อยหุ่นบนนั้นได้
แต่ว่าท้ายต้องเขาทำอะไรกันอ่ะ
มาหน่อย
อืม
เย็นเย็น
เขาเอาอย่างกันบุครับ
พ่อกรุงเขาทำอะไรกันอ่ะ
ทำความสะอาดครับผม
บ่ตึมตึมไม่ตึมมวนแท้
ยังวันนี้
แต่ว่าพ่อมาร์คหนูหนูยังไม่ทันได้ไปทำอันพ่อ
เราพาเด็กน้อยไปกินเนื้อย่าง
เออครับ
มาร์คเลยว่าพ่อมาร์ค
มาแล้วก็ไปพุ่น
กินข้าวยัง
อืม
จัดการทั้ง
เออครับ
ทั้งอีนนของอีนนหุ่น
เออ
แล้วไปหาพ่อมาร์คกันครับ
ของอีนนเก่า
โอเคโอเคโอเคไปหาพ่อมาร์คไป
ส่วนของอีนนเก่า
จะไปหาพ่อมาร์คพ่อมาร์คเป็นไข้เห็นมั้อ้าวยังกัดหนายีกอันนี้ อย่าว่ายุ่งเด้
ยุงกัด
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 นี่นี่นี่ตุ่มนี่
หนูดื้อไหมวันเนี้ย
วันนี้ไม่ดื้อเลย
หนูดื้อไหม ไม่ดื้อใช่ไหม
ไม่ดื้อใช่ไหม
ใช่มีแต่พี่อาพาดื้อ
ดื้ออะไร
<laughs> ดื้ออะไร
พี่พี่
ปูกับเมื่อย
เรา เราเติม
นั่นไงพ่อโจ้เดินอ้อมสำนักงานอยู่ครับ
โอเคโอเคลูกนะครับ
เราหล่อนสแลมให้
ไปไปถ่ายคลิปพ่อมาร์คกันครับ
บ่บ่ให้คนไปเปลี่ยนห่าน